ปอนครับ
พร้อมไหมครับ
ครับ น่าจะพร้อมแล้วครับ
โอเคครับงั้นขออนุญาตเริ่มเลยนะครับเอ่อวันขอขอขอหน้าจอรวมก่อน ปูปูขอหน้าจอรวมก่อนครับขอสไลด์นี้ลงไปก่อนครับ
ได้ค่ะ
เอ กับกับเรียนท่านท่านผอนะครับท่านรองแล้วสวัสดีท่านอาจารย์ทุกท่านนะครับ ใช้เวลาประมาณสัก สิบห้านาที อยากจะชี้แจงเรื่องขบวนการจัดตารางนิดนึงครับ คือตอนนี้ครับ ทางการอาชีพบัวใหญ่เนี่ยแต่ละแผนกเนี่ยท่านจัดตารางมาเรียบร้อยหมดแล้วทีเนี้ย มันมีสองประเด็นที่ผมจะขออนุญาตนำเรียนก็คือว่า เดี๋ยวมันจะ เราจะพบปัญหากันนิดหนึ่งตรงที่ว่าตอนที่เรามาคีย์ข้อมูลตารางที่จัดมือมาเนี่ยเข้าระบบ อี ดี อาร์ เนี่ยแล้วพออาจารย์แต่ละท่านท่านตรวจเนี่ยก็จะพบเรื่องข้อผิดพลาดหลายๆอย่าง
ปุ้ย ปุ้ยพี่จะออกจากมือถือโปรแกรมซูมพี่ต้องออกตรงไหนวะ
ปิดเสียงก่อนก็ได้ครับท่านอาจารย์ปิดเสียงเป็นไหมฮะ โอเคทีนี้เดี๋ยวถ้าถ้าเรามาตรวจปุ๊บเนี่ยเราก็จะเจอปัญหาเรื่องเรื่องมีข้อผิดพลาดเรื่องรายวิชาที่มันอาจจะมีการแก้แก้แผนกัน ทีเนี้ยผมเสนอว่าอย่างนี้ครับ เอ่อ เป็นไปได้ไหมถ้าเรา เรามั่นใจว่าแผน ของเราถูกต้องแล้วแล้วอยู่ใน อี ดี อาร์ แล้วเนี่ย เราทดลองมาคีย์ข้อมูลตามตาราง ที่แต่ละแผนกจัดมาเนี่ยในระบบ อี ดี อาร์ เลยเพราะมันจะถูกต้องทีเดียวเลยนะครับแล้วเราก็จะได้เริ่มเช็คชื่อกันเริ่มอบรมกันภายในอาทิตย์นี้หรืออาทิตย์ต้นอาทิตย์หน้าให้เสร็จนะครับแต่ตารางเนี่ยเดี๋ยวเวลาคีย์เนี่ยอาจารย์ก็จะพบปัญหาเรื่องรายวิชาในแผนไม่ตรงนะครับหรือมีปัญหายิบย่อยต่างๆพวกนี้แต่อยากจะให้ทำซะให้ถูกทีเดียวเลยนะครับอันเนี้ยเดี๋ยวให้น้องเขาอธิบายในไดอะแกรมว่าประโยชน์ของมันเนี่ยมียังไงบ้างนะครับโอเคขอขอไดอะแกรมเลยฮะ นี่คือคือขั้นตอนการจัดในใน อี ดี อาร์ นะครับก็คือว่า ด้านซ้ายมือของเราเนี่ยก็คือว่าเราก็คือการการจัดแผนการเรียนนะครับ ใน อี ดี อาร์ นะครับตรวจแผนการเรียนกันให้ถูกต้องนะครับถ้าจะแก้ก็จะมีหลอกในการแก้ไขรายวิชาทั้งหมดไม่ต้องกังวลใจที่จะแก้รายวิชานะครับแก้แล้วเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันมีหลอกเก็บไว้นะครับเสร็จแล้วเนี่ยก็กำหนดแผนการเรียนให้นักเรียนนักศึกษาถ้าเป็นปวชปีหนึ่งก็จะเอา เทอมหนึ่งมาถ้าปวชปีสองก็เทอมสามปวชปีสามก็เทอมห้านะครับเสร็จแล้วเนี่ยก็เอารายละเอียดตรงเนี้ยปริ้นออกมาแล้วก็ให้แผนกเนี่ยตกลงเรื่องโหลดแต่ตอนนี้มันผ่านมาหมดแล้วนะครับมันผ่านมาหมดแล้วพอตกลงโหลดเสร็จปุ๊บก็มาคีย์ตรงข้อมูลลง อี ดี อาร์ กัน ซึ่งผมมั่นใจว่าในตัวเลขสามเนี่ยนะครับมันสามารถทำวันเดียวเสร็จเลยในกรณีของบัวใหญ่นะครับพอเราพอเรามาคีย์กันเนี่ยเนื่องจากที่มันทำวันเดียวเสร็จเนี่ยเพราะว่า ในบล็อกขวามือสุดที่ตัวหนังสือสีแดงๆนะครับใน อี ดี อาร์ เนี่ยมันจะสามารถที่จะอำนวยความสะดวกเนี่ย ให้เลือกรายวิชาที่มีในแผนเท่านั้นนะครับยังไงเนี่ยจะจะเอารายวิชาอื่นลงมาเนี่ยจะต้องไปปรับในแผนก่อนนะครับข้อสองก็คือว่ารายวิชาที่ไม่จัดตารางเรียนที่มีอยู่ในแผน เตือนรายวิชาที่ยังไม่ได้จัดตารางที่ที่มีอยู่ในแผนทั้งหมดเตือนให้ด้วยได้นะครับว่าว่ายังไม่ได้ลงมามาอยู่ในตารางและมีรายวิชาอะไรเหลือบ้างนะครับแล้วก็ช่วงที่ใส่ รายวิชาลงไปเนี่ยคาบหรือชั่วโมงที่มันชนกันเนี่ยก็จะมีเตือนมีมีตัวเตือนขึ้นมาให้นะครับแล้วก็ข้อสี่เนี่ยเตือนเตือนคุณครูผู้สอนในกรณีของห้องเรียนซ้ำซ้อนกันก็เตือนได้ นะครับแล้วก็ข้อสุดท้ายเตือนรายวิชาที่จัดตารางโดยจำนวนชั่วโมงไม่ครบตามหลักตามหลักสูตรนะครับอันนี้มันก็จะอำนวยความสะดวกให้เรา นะครับก็เลยก็เลยอยากจะ มา ชักชวนว่า เราเราจะทดลองฝึกจัดตารางที่เราจัดมือมาแล้วเนี่ยลงใน อี ดี อาร์ เลยเนี่ยจะสะดวกไหมครับตรงนี้ ท่านท่านท่านผอ.กับท่านรองฟังอยู่นะครับ
ฟังอยู่ครับ
ครับครับท่านท่านท่านรองอมรินทร์มีความเห็นยังไงบ้างครับตรงนี้
คือคือตอนนี้ในในงานของหลักสูตรเนี่ยหลักสูตรได้ดำเนินการ จัดพิมพ์ตารางลงไปในระบบสทศูนย์สองออนไลน์แล้ว ครับ
ครับ
แล้วก็ ที่เหลือตอนนี้ก็จะเป็นเรื่องชั่วโมง พี แอล ซี ที่ยังไม่ได้ลงกำลังลงรายละเอียดแล้วก็จะพิมพ์เอาออกมานะครับ
ครับ ครับ
เพราะนั้นอีกตัวหนึ่งที่ที่ทางงานหลักสูตรแจ้งมาก็คือยังไม่มี เขาเรียกว่าอะไรรหัสเข้าเหรอ เข้าระบบ อี ดี อาร์
อ๋อ โอเคก็เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวตั้งให้ได้เลยครับ
ครับ
เออ ครูตอนที่ไปคราวก่อนเนี่ย ยังไม่ได้เทรนนิ่งงานหลักสูตรให้ให้ท่านทราบกันใช่ไหมว่าวิธีใช้โปรแกรมใช้ยังไง
เอ่อยังไม่ได้ training รายละเอียดทั้งหมดค่ะแค่ให้เห็นหน้าตาการแสดงผลเฉยๆค่ะ แล้วก็เก็บรวบรวมข้อมูลมาแค่นั้นค่ะ
โอเค แล้วแผนกก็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 ยังไม่ได้เทรนนิ่งด้วยใช่ไหม
ยังค่ะ
เออทีนี้ครับท่านรองก็คือว่าตอนนี้ เนื่องจากมันกระชั้นจะเปิดนะครับทีนี้ถ้าเป็นไปได้ไหมถ้าถ้าสมมุติว่าให้น้องเนี่ยเขา training งานหลักสูตรกับวิชาการแผนกเนี่ยผ่านซูมก่อนแล้วเราทดลองทำร่วมกันผ่าน อี ดี อาร์ เลยถ้าถ้าเทอมหน้าเนี่ยเราเราจะเราจะจัดตารางจาก อี ดี อาร์ แล้วไปโอนเข้าสทศูนย์สองอยู่แล้วอะครับ
ได้ครับ
ทีนี้ ถ้าได้เนี่ยท่านท่านลองสะดวกให้ให้จัดอบรมแล้วก็ใส่ข้อมูลพร้อมๆกันเนี่ยถ้าเป็นใช้เวลาสักประมาณชั่วโมงหนึ่งเนี่ยถ้าเป็นบ่ายนี้เลยจะสะดวกไหมครับ
บ่ายนี้เหรอน่าน่าจะได้อยู่นะครับ
เออไม่ไม่ไม่ทราบว่า
บัด
ท่านอื่นติดปัญหาไหมฮะสักสักช่วงบ่ายสองถึงบ่ายสามเนี่ยครับ
ต้องต้องทุกแผนกวิชาใช่ไหมครับหรือเฉพาะหลักสูตร
เอ่อปูจะเอายังไงก่อนจะเอางานงาน ทุกแผนกวิชาแล้วมาคีย์ลงพร้อมๆกันเลยไหมแนะนำอย่างนั้นเลยไหม
ค่ะอย่างนั้นก็ได้ค่ะแล้วก็ถ้าเกิดเป็นแผนกวิชาค่ะปูจะขออนุญาตรบกวนขอรายชื่อ แต่ละแผนกวิชามาด้วยค่ะปูจะได้กำหนดสิทธิ์
อืม
การจัดตาราง
โอเค ท่านได้ลองอะไรชื่อของวิชาการแผนกเนี่ยให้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 น้องเขาประสานใครได้ครับ
ค่ะ
คือคือเทอมนี้มันเอ่อข้อมูลเนี่ยที่ครูไปลงตารางกันก็คือลงใน paper แล้ว ลงตารางใน
อ่า
paper เรียบร้อยแล้ว
ครับ
คือคือเป็นไปได้ไหม <laughs> เพื่อจะให้มัน ให้มันรวดเร็วขึ้นนะผมว่านะน่าจะน่าจะให้งานหลักสูตรเขาดำเนินการเลย ให้เขาป้อนลงไปใน อี ดี อาร์ เลยได้ไหม
ก็ได้นะครับแต่ก็คือว่าคือถ้าถ้าท่านลองมีนโยบายจะฝึกแผนกนะครับคือต่อไปเนี่ยภาระจะได้ไม่ต้องมาแบกที่งานหลักสูตรงานเดียวเพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะมันสะดวกมากเลยกับการที่แผนกอ่ะได้ได้แผนไปแล้วอ่ะและต่างคนต่างคีย์ข้อมูลเข้ามาและหลักสูตรเนี่ยเหลือแค่ช่วย support หรือหรือโยกโยกวิชาเนี่ยเล็กๆน้อยๆแต่ถ้าเทอมนี้จะเอาเร็วไปก่อนเพราะว่าวันที่หนึ่งนี้เราต้องเปิดเนี่ย ก็ทางทางบริษัทก็จะต้องช่วยงานหลักสูตรเพราะว่ามันเยอะครับงานหลักสูตรอ่ะเขามาคีย์เนี่ยไม่ทันหรอกครับท่านรอง
ครับ
คือตอนนี้เป็นสอง option ครับ option ที่หนึ่งก็คือว่าผมทำงานโดยตรงกับงานหลักสูตรนะครับแล้วก็ training ให้งานหลักสูตรเนี่ยเข้าใจหลักการ กับอันที่สองก็คือทุกคนเบาแรงหมดเลยนะครับช่วยกันก็คือว่า ให้แผนกเนี่ยเรียนรู้แล้วก็ทดลองคีย์เลยข้อดีคือเขาได้เห็นประโยชน์เลยครับว่ามันสะดวก ทั้งงานหลักสูตรก็เห็นแผนกก็เห็นและเทอมหน้าเนี่ยทุกคนก็จะเต็มใจคีย์ใน อี ดี อาร์ ก่อนแล้วค่อยไปถ่ายโอนข้อมูลเข้าสทศูนย์สองออนไลน์ แต่ตรงนี้มันจะยุ่งกับคนทุกแผนกแค่นั้นเองครับ
อืมใช่ครับ เพราะตอนตอนนี้ก็ยังไม่ได้มีรหัสเข้าใช่ไหมล่ะ หรือหรือท่านท่านผู้อำนวยการว่าไงครับท่านผู้อำนวยการครับ
ไม่
เอ่อสะดวกก็อยากให้ แผนกนี้ดำเนินการเลยครับ
มีน้องอยู่ใกล้ๆเปิดเปิด speakerphone ไหมครับท่านผอครับเอ้ยเปิดคือน่าจะมีเครื่องอยู่ใกล้ๆที่เปิดเครื่องคู่กับท่านผอ ท่านผอขออีกรอบนึงครับเมื่อกี้ไม่ชัดครับ ท่านผอปิดเสียงไว้ครับท่านผอปิดเสียงไว้
ครับก็ในส่วนของแผนกให้ให้สามารถดำเนินการได้เลยนะครับ ได้ยินเสียงไหมครับ
ได้ยินแล้วครับได้ยินแล้วครับ
ครับ
ท่านรองอมรินทร์โอเคไหมครับเราจะเลื่อนเป็นสักบ่ายสองครึ่งก็ได้แล้วเดี๋ยวผมผมประสานเอารายชื่อมาตั้งสิทธิ์ก่อนรายชื่อตั้งสิทธิ์เนี่ยน้องๆเขาเขาเขาผูกสิทธิ์กันเนี่ย ครึ่งชั่วโมงก็เสร็จแล้วครับ
ได้ครับน่าจะได้นะครับบ่ายสอง
สอบถาม แผนกแผนกติดอะไรไหมครับเรียนสอบถามแผนกครับ
ปูขอหน้ารวมอะครับ
เรียนสอบถามแผนกครับแผนกนี้ติดติดภารกิจช่วงบ่ายไหมครับ
อาจารย์หลายท่านปิด speakerphone ไว้นะครับ
ค่ะ มีประชุมของท่านรองบัวผาก็น่าจะต้องให้คนอื่นเข้าแทนนะคะท่านผอ
ของช่างยนต์ส่งครูวิรชัยครับผม
อาจจะส่งผู้แทนก็ได้นะครับอาจจะส่งผู้แทนก็ได้ เพราะว่าเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่มีความสำคัญเช่นเดียวกันนะครับ
คือท่านท่านท่านผอครับคืออยากได้คนที่เป็นวิชาการแผนกเองอะครับเพราะว่าถ้าส่งตัวแทนน่ะแล้ว เขาจะไม่เข้าใจประโยชน์ของของกระบวนการนี้อะครับไม่งั้น
อืม
จะจะเลื่อนไปเป็นพรุ่งนี้เช้าไหมครับ
ขออนุญาตท่านผอครับผม
แล้ว
ขออนุญาตนะครับ ตอนนี้เราจะเปิดเรียนวันที่หนึ่งแล้วเนี่ย ตารางอะไรมันเสร็จหมดแล้ว ถ้าประชุมตอนบ่ายเนี่ยประชุมได้อยู่ครับแต่ว่าจะเอาแผนกไปดำเนินการเนี่ย มันจะใช้เวลานานแล้วยุ่งยาก เอาเป็นงานหลักสูตรดำเนินการ แล้วจะสร้างความเข้าใจกับแผนกเนี่ยไว้ไว้เทอมหน้าไหมครับ เพราะตอนนี้ภาระงานของแต่ละแผนกเนี่ย ในการเตรียมมาตรการป้องกันโรคโควิดที่จะเปิดวันที่หนึ่งยังยังไม่ดำเนินการอะไรเลย ขออนุญาตเบื้องต้นครับ
อืมการสร้างความเข้าใจนี่มันมันต้องควบคู่กันไปด้วยนะครับ คือในส่วนของแผนกแล้วก็ครูผู้สอนด้วย เนื่องจากว่ามันเป็นระบบที่จะต้องใช้เริ่มต้นใช้งาน นะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเปิดเทอมเนี่ย เอ่อ ตารางนี่น่าจะเรื่องเรื่องเรื่อง ผมว่าน่าจะกำหนดสิทธิ์ได้เลยนะครับ ช่วงบ่ายเนี่ย
คือ ท่านผอเรากำหนดสิทธิ์เนี่ยแป๊บเดียวครับแต่อย่างที่ท่านอาจารย์ท่านให้เหตุผลนะครับเนื่องจากว่ามีภาระงานอื่นอยู่นะครับทีนี้ก็ก็เป็น
ครับ
option ก็คือผมผมอาจจะ ผมอาจจะทำกับงานหลักสูตรกันไปก่อนก็ได้ครับแต่ทีเนี้ย ปัญหาที่จะพบก็คือว่ายกตัวอย่างเช่น ช่วงเวลาของตัว เวลา พี แอล ซี หรืออะไรพวกนี้หรือหรือข้อมูลที่มันยังไม่ครบถ้วนของตัวตารางเนี่ย ทีมงานเองเราก็ตอบไม่ได้หรอกครับก็คือเรื่องเรื่องโหลดหรือจะล็อกลงเวลาอะไรพวกนั้นเนี่ย มันส่วนใหญ่แล้วมันจะอยู่กับแผนก ที่จะต้องตัดสินใจ แต่อันนี้เดี๋ยวก็ต้องประสานหลักสูตรให้ประสานแผนกเอาแต่ถ้าเราช่วยกันทำอะครับคือทุกคนทำอะแผนกเองก็จะเห็นเห็นปัญหาตอนจังหวะคีย์แล้วก็จะเห็นประโยชน์มันก็จะทีเดียวเลยคือคืออย่างช้าเนี่ยวันพรุ่งนี้เย็นเนี่ยก็ปริ้นปริ้นตารางได้ พอได้ตารางตารางตารางเรียนเด็กคีย์ตารางสอนครูจะปริ้นอัตโนมัติตารางห้องเรียนปริ้นอัตโนมัติ อ่าแล้วก็วันที่หนึ่งเนี่ยเราสามารถเช็คชื่อได้เลยนะครับแต่ทีนี้
จะไม่มีเด็ก
เราก็ยังไม่ได้ training เราก็ยังไม่ได้ training ครูกันอยู่ดีทีนี้เร็วที่สุดเนี่ยเราอาจจะ training ได้สัปดาห์หน้าจันทร์หรืออังคารอย่างเงี้ยครับ แต่รับอาสาว่าผมสามารถทำกับงานหลักสูตรไปก่อนได้แต่มันจะไม่สมบูรณ์ ครับ
แผนกว่าไงครับ เรื่องสิทธิ์เบิกอะไรต่างๆ ต้องมีการประสานไหมครับ หรือว่าให้ทาง ให้ทางหลักสูตรได้ได้ดูก่อน สำหรับตารางค่าผู้สอน
ขออนุญาตค่ะท่านผอ แผนกคอมก็ยังติดปัญหาคือว่าเนื่องจากมีท่านอาจารย์ย้ายมาเนี่ยเรื่องตารางเนี่ยตอนนี้กำลังปรับปรับอยู่อะค่ะยังยังไม่ลงตัวค่ะยังไม่เรียบร้อยเท่าไหร่นี่สมมติว่าเราลงยังไม่สมบูรณ์เนี่ยเราสามารถไปแก้ภายหลังได้ได้ไหมคะ
ได้ครับ
ผมมองว่าขออนุญาตครับ ผมมองว่าเรื่องระบบเนี่ยมันจะสามารถที่จะ เอ่อปรับสามารถมองเห็นแล้วก็สามารถปรับตาราง ได้ง่ายขึ้นนะครับ จากการจัดที่ที่เรามองไม่เห็นเนี่ย
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับคุณปอนครับ
ถูกครับคือตรงนี้แหละครับที่ผมรีบ action เข้ามาเพราะว่าผมรู้อยู่ว่าเดี๋ยวทางทางครูเนี่ยท่านก็จะ เพราะว่าไปจัดมือเนี่ยมันไม่มีสิ่งอำนวยความสะดวกเลยแต่ยกตัวอย่างอย่างแผนกคอมเนี่ยอาจจะใส่ชื่อครูหลอกๆไว้ก่อนนะครับครู A ก็ได้หลอกไว้อย่างนี้นะครับหลังจากเราแบกโหลดกันสมมุติว่าตอนนี้จัดมาเนี่ยมันเป็นสามสิบสอง สามสิบสามชั่วโมงเขาอาจจะเพิ่มให้เป็นสามสิบห้า สามสิบหกแต่มันก็ยังเหลือคาบอยู่เราก็ใส่หลอกไปก่อนครับใส่ครูท่านใดหลอกไปก่อนก็ได้ตรงเนี้ยใน อี ดี อาร์ เนี่ยมันอำนวยความสะดวกให้ทำอย่างนั้นได้โดยง่าย แล้วมันก็จะมีรายละเอียดอื่นๆอีกเช่นพวกค่ากิจกรรมพวกโฮมรูมพวก ไอ ดี Plan พวก พี แอล ซี อะไรพวกนี้ใน อี ดี อาร์ มันจะสิ่งมีสิ่งอำนวยความสะดวกครบเลยแล้วเราเสียเวลากันแค่วันครึ่งเนี่ยทุกอย่างมันเบ็ดเสร็จมันจบในตัวมันเองหมด แถมท่านอาจารย์ยังเห็นประโยชน์ของพวกมันด้วยอันนี้ก็เลยจะเสนอเข้ามาตรงนี้แหละครับแต่ถ้าสมมุติว่ามันแน่นจริงๆไม่ได้จริงๆก็เอาไว้เทอมหน้าอย่างที่อาจารย์ท่านแนะนำแล้วผมประสานกับหลักสูตรไปตรงนี้แต่หลักสูตรก็ต้องกลับไปถามแผนกอยู่ดีครับ
อืม ว่าไงครับแผนกครับ ไม่งั้นก็เดี๋ยว วันนี้กำหนดสักบ่ายสองนะครับ เนื่องจากว่าตอนนี้เรื่องของพัสดุเรื่องของการสั่งวัสดุในการมา เตรียมความพร้อมเรื่องห้องเรียนชั้นเรียนการเว้นระยะห่างอะไรต่างๆเนี่ยการจัดพื้นที่ ทางพัสดุกำลังดำเนินการให้อยู่ครับตอนนี้ น่าจะของวัสดุน่าจะได้มาช่วงช่วงเย็นวันนี้หรืออาจจะเป็นช่วงเช้าวันพรุ่งนี้ นะครับเพราะฉะนั้นในช่วงบ่ายวันนี้น่าจะ มีเวลาได้คุยกันเรื่องเรื่องตารางเรียนแผนการเรียนอะไรให้มันเรียบร้อยนะครับเพื่อที่จะพร้อมใช้งานในวันที่หนึ่งไปก่อนไปพลางก่อน นะครับส่วนการเทรนนิ่งต่างๆนะครับก็ดูความพร้อมว่า จะเร็วที่สุดได้ช่วงช่วงใดเวลาใดนะครับ
โอเคท่านท่านผอผมขออนุญาตอย่างนี้ได้ไหมครับเอ่อเดี๋ยวผมประสานท่านรองอมรินทร์แล้วเดี๋ยวหาแผนกที่เขาลงตัวแล้วเนี่ยทั้งตัวแผนและตารางสักหนึ่งแผนกนะครับแล้วบ่ายสองเนี่ยผมให้น้องเนี่ยเขาคีย์ตาราง โชว์ให้แต่ละแผนกเพื่อให้เห็นว่าว่ามันสะดวกถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยจะจะได้ สบายใจมากขึ้นว่าว่ามันมีเครื่องมืออำนวยความสะดวกในระบบ อี ดี อาร์ ถ้าเป็นอย่างนั้นจะจะจะเหมาะไหมครับท่านท่านผอท่านรองมีความเห็นยังไงครับ
น่าจะเหมาะนะครับ เพราะว่าจะได้ จะได้ดูให้เห็นในการใช้เครื่องมือได้ด้วย ส่วนแผนกไหนที่ติดปัญหาเรื่องตารางยังไม่ลงตัว ก็น่าจะได้มี ข้อคำปรึกษาต่างๆจาก ผู้ที่เป็นผู้พัฒนาระบบนะครับ จะได้แก้ปัญหาในเรื่องของการใช้งานได้ถูกต้องครับ
ได้ครับ โอเค อย่างนั้น เอ่อท่านท่านรองมีเพิ่มเติมไหมครับท่านรองครับ
คือคือวันนี้สิบสิบสี่นาฬิกาเนี่ยเขาจะจัดประชุมของของแผนกที่จะ ที่เป็นตัวแทนมาจัดตารางใช่ไหมครับ
ทีทีแรกทีแรกเนี่ยตั้งใจว่า จะลองเอาข้อมูลที่ที่ท่านรองอมรินทร์แจ้งว่าจัดครบหมดแล้วนะครับมาทดลอง
ครับ
กันเลย โดยเดี๋ยวจะให้น้องเนี่ยเขาทำตัวอย่างก่อนนะครับแต่แต่เมื่อสักครู่นี้ ผมเสนอไปว่า ภาระงานของอาจารย์ในแผนกเนี่ยท่านเยอะอยู่ตอนนี้ ผมจะประสานท่านรองอมรินทร์เอาตัวอย่างมาแค่แผนกเดียวแล้วคีย์ให้ให้ทุกแผนกดูเป็นตัวอย่างแล้วให้แผนกไปตัดสินใจเอาว่า จะคีย์ลงระบบ อี ดี อาร์ หรือจะให้ทางบริษัทเนี่ยกับหลักสูตรเนี่ยช่วยกันทำแล้วเดี๋ยวของแผนกเทอมหน้าค่อยว่ากัน
อื ม ได้ครับ
ก็สรุปว่าเอาตามนั้นนะครับ สรุปว่าจะยกตัวอย่างแผนกไหนครับ
ท่านรองอมรินทร์มีแนะนำไหมครับว่าแผนกไหนน่าจะ
ไม่
ลงตัวหมดแล้วครับ
ไม่แผนกไหนที่สมบูรณ์แล้ว
แผนใช่ไหมคะ
แผนแผน
ตารางตาราง
ทั้งแผนทั้งตาราง
อ๋อ ตารางตอนนี้กำลังเช็ค เช็คความถูกต้องทุกแผนกอยู่ค่ะ
คือน้องน้องเขาก็ เช็คมือครับ
เอาหน้ากากมาด้วยไม่งั้นไม่ต้องเข้า
ครับแต่ถ้าแต่ถ้าใน อี ดี อาร์ ครับถ้าทำแผนถูกนะครับแล้วจับ น้องน้อง น้องใหม่เนี่ยไม่ต้องเช็คอะไร
คือตารางหนูเอาลงระบบหมดแล้วค่ะแต่ที่ คือเช็คความถูกต้องกับ
อ๋อ
paper เฉยๆค่ะ
อ๋อหนูเอาตารางแล้วเท่าเท่าหนูคีย์มาเนี่ยเอ่อของแผนกไหนที่น่าจะดูแล้วเนี่ยข้อมูลโอเค หมดอะครับ ที่แบบปัญ
อ๋อ
ปัญหาดูแล้วจะจะไม่น่ามี ซ้อนนะครับ
น่าจะเป็น ช่างกลโรงงานนะคะ
ช่างกลโรงงานโอเค เอ่อปูตอนนี้เรามี user password ของของสทศูนย์สองออนไลน์ไหม
มีค่ะ
มีอย่างนั้นเราดึงข้อมูลเราดึงข้อมูลจากจากสทศูนย์สองออนไลน์ตารางเนี่ยเราสามารถปริ้นแล้วมามาคีย์อ่าเพื่อเพื่อทำตัวอย่างให้ท่านอาจารย์ดูกันเนี่ยได้ไหมเฉพาะแผนกช่างเดียว
ได้ ได้ค่ะ
โอเค อย่างนั้นเราเป็นแผนกช่างกลก็ได้ครับท่านท่านผอท่านรองครับ
ครับ ครับผมก็คือต้องมี paper ตารางของแผนก ช่างกลโรงงานเนาะ
คือตอนนี้เดี๋ยวจะให้น้องเขาปริ้นเลยคือปัญหาของเราตอนนี้มันเป็นอย่างนี้ครับตอนนี้ถ้าเราทำใน อี ดี อาร์ เนี่ยผมโอนข้อมูลเข้าสทศูนย์สองออนไลน์ได้ แต่ตารางเนี่ยไปทำถ้าไปทำสทศูนย์สองออนไลน์ เราไม่สามารถดึงจากสทศูนย์สองออนไลน์เข้ามาได้ครับ ดังนั้นเนี่ย ที่ที่ที่ร้องขอกันไว้ตั้งแต่ทีแรกก็คือว่าแต่เนื่องจากมันกระนะนะเรา ว่าเราพยายามถ้าเทอมต่อไปเนี่ยเราเราจะขอทำใน อี ดี อาร์ และเดี๋ยวบริษัทเนี่ยรับผิดชอบที่จะโอนข้อมูลเข้าสทศูนย์สองออนไลน์ให้ครับ
ซูม
ก็สรุปตามตามที่ทางฝ่ายวิชาการนะครับได้นัดหมาย นะครับ สักประมาณ สิบสี่นาฬิกานะครับ
ครับครับได้ครับ
สิบสี่นาฬิกาเดี๋ยวเชิญประชุมอีกรอบหนึ่งนะครับเชิญประชุมอีกรอบหนึ่ง นะครับ
ใช้เวลา สักประมาณสามสิบนาทีครับขอขออนุญาตโชว์ตัวอย่างให้ดูครับท่านอาจารย์ครับ
ครับ
โอเค ขอบขอบคุณท่านผอท่านรองและอาจารย์ทุกท่านครับขอบพระคุณครับ
ครับขอบพระคุณมากครับ
ครับครับ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ